你好老师 สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณ อ่วมฉิม รหัส หกสามหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ สาขาคหกรรมศาสตร์ค่ะ 第七课บทที่เจ็ด你有姐姐对吗 คุณมีพี่สาวถูกต้องไหม บทสนทนาที่หนึ่ง请问何娜在吗 ขอถามหน่อยเหอน่าอยู่ไหม他不在他有课 เขาไม่อยู่ เขามีชั่วโมงเรียน你是明月吗 คุณคือหมิงเย่ใช่ไหม是你是เสี่ยวผิง对吗 ใช่ คุณคือเสี่ยวผิงถูกต้องไหม对今天你没有课是吗 ถูกต้อง วันนี้คุณไม่มีชั่วโมงเรียนใช่ไหม是今天我没有课 ใช่ วันนี้ฉันไม่มีชั่วโมงเรียน明月你有姐姐是导游对吗 หมิงเย่ คุณมีพี่สาวเป็นมัคคุเทศก์ถูกต้องไหม对你认识他吗 ถูกต้อง คุณรู้จักเขาไหม认识他是我的马来西亚รู้จัก เขาเป็นเพื่อนชาวมาเลเซียของฉัน生词คำศัพท์有มี课ชั่วโมงเรียนคาบเรียน对ถูกต้อง今天วันนี้没有ไม่มี导游มัคคุเทศก์朋友เพื่อน บทสนทนาที่สอง你的汉语很好 ภาษาจีนของคุณดีมาก哪里哪里หาไม่ได้หาไม่ได้你有男朋友吗对不起可以问吗 คุณมีแฟนไหม ขอโทษ ขอถามได้ไหม没关系可以问我没有男ไม่เป็นไร ถามได้ ฉันไม่มีแฟน朋友陈先生李先生你们有太太吗 คุณเฉิน คุณหลี่ พวกคุณมีภรรยาไหม 我们都太太 พวกเราทั้งหมดมีภรรยา 你们有孩子吗 พวกคุณมีลูกไหม 他有孩子我没有 เขามีลูก ฉันไม่มี 你们喜欢泰国吗 พวกคุณชอบประเทศไทยไหม 很喜欢 ชอบมาก 生词 คำศัพท์ 男 ผู้ชาย 男朋友 แฟนหนุ่ม 可以 ได้ สามารถ 先生 คุณนาย สามี 太太 นาง คุณนาย ภรรยา 孩子 เด็กๆ ลูก 喜欢 ชอบ 再见。